ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ถึงคิวคาถาที่เป็นธาตุพื้นฐานทั้งห้าภายในโลกนินจา คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงคาถาลม เป็นหนึ่งในคาถาที่มีความรุนแรงและเชื่อเฉือนได้ทุกสิ่ง ซึ่งเราก็ได้รวบรวมมาในคลิปวิดีโอนี้ จนถึงภาคนารูโตะโบรูโตะ Next Generation เราก็ได้พยายามรวบรวมมาให้ได้มากที่สุด หากมีขาดตกบกพร่อง หรือพูดชื่อคาถาผิดไป ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของวิชากระสุนวงจักรที่เป็นคาถาลม เราจะแยกเป็นคลิปถัดไปนะครับ โดยคาถาลมที่รวบรวมมาจนถึงปัจจุบันมีดังนี้ วิชาพัดใบลาน กระพือลม เป็นวิชาที่เมื่อผู้ใช้งานพัดใบลานโบกสะบัดพัดก็จะทำให้เกิดลมกระโชกแรงกระแทกใส่เป้าหมายอย่างรุนแรง หัตถ์วายุคลั่ง คลื่นอสูร เป็นวิชาที่จะใช้จักระลมปริมาณมาก ควบแน่นจักระเอาไว้ จนเกิดเป็นกรงเล็บขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาจากตัวผู้ใช้เพื่อโจมตีเป้าหมาย ซึ่งมีพลังในการโจมตีที่รุนแรงมาก หัตถ์คลื่นอสูร เป็นวิชาที่ผู้ใช้ตวัดแขนปล่อยจักระลมออกมาเป็นคลื่นจันเสียว ซึ่งสามารถตัดเฉือนสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดาย วิชาดาบวายุ เป็นวิชาที่จะส่งจักระออกมาบริเวณปลายนิ้ว สร้างดาบลมที่ไม่สามารถมองเห็นได้ โจมตีใส่เป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ด้วยความคมและแม่นยำ โบรูโตะสตรีม เป็นวิชาที่ผู้ใช้สามารถเร่งความเร็วสูงสุด โดยการใช้คาถาลมช่วย พุ่งเข้าใส่โจมตีเป้าหมายด้วยความรุนแรง โดยการส่งจากร่างแยก ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูง จนเกิดเอฟเฟกต์ที่คล้ายกับการมองเห็นในอุโมงค์ วิชาพงพายุทราย เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะใช้พัดยักษ์ในการโบกสะบัดจนเกิดลมกระโชกแรงปกคลุมพื้นที่โดยรอบ ซึ่งก็จะมีเม็ดทรายปะปนอยู่ทำให้ทรายเข้าตา และยังเป็นกับดักไม่ให้สามารถยืนตรงจุดที่มีทรายได้อย่างมั่นคง วิชาเคียวสายลม เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะใช้พัดยักษ์ในการโบกสะบัดทำให้เกิดกระแสลมปะทะกัน จนเกิดช่องสูญญากาศ เมื่อสายลมพัดผ่านจะตัดทุกสิ่งที่ขวางหน้า วิชากระสุนสายลม เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะยิงลมขนาดเล็กโจมตีกระแทกใส่เป้าหมาย ซึ่งมีความแรงจนสามารถทำให้กระเด็นได้ สายนาเดชิโกะหมัดเวหาขึ้นสถาน เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะสะสมจักระลมห่อหุ้มไว้ที่บริเวณมือ จากนั้นโจมตีใส่เป้าหมายทำให้เกิดแรงปะทะสร้างคลื่นกระแทก จนทำให้เกิดเป็นรอยแยกขึ้นได้ วิชาลมหมุนคุจาคุ เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะทำการเหวี่ยงดาบเพื่อสร้างลมกระแทกเป็นเส้นตรงใส่เป้าหมาย วิชาลมข้างคุจาคุ เป็นวิชาที่จะสร้างกระแสลมหมุนรอบตัวผู้ใช้คาถาเพื่อดีดวัตถุต่างๆออกจากตัวเอง วิชาคุจาคุดาบคู่ทะยานลมคลั่ง เป็นวิชาที่ผู้ใช้ตวัดดาบคู่สร้างลมกระโชกรุนแรงใส่เป้าหมาย วิชาเซียนคาถาลมหมุนทราย เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะพ่นลมออกจากปากสร้างฝุ่นทรายที่มีความหนาแน่นจนสามารถบดบังการมองเห็นของเป้าหมายได้ วิชาพัดสังหาร เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะใช้พัดยักษ์ในการโบกสะบัดทำให้เกิดลมกระโชกแรงกระแทกใส่เป้าหมายจนสามารถยกร่างของเป้าหมายให้ลอยขึ้นได้และยังทำให้เกิดบาดแผลจากคมมีดลมแก่เป้าหมายอีกด้วยซึ่งสามารถกำหนดความรุนแรงของลมที่ออกมาได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ คาถาอัญเชิญระบำฟาดฟัน เป็นวิชาอัญเชิญที่จะเรียกพังพรขี่เคียวสายลมออกมาซึ่งจะตัดผ่านทุกสิ่งที่ขวางหน้าอย่างรวดเร็วซึ่งสามารถสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้หลายร้อยเมตร วิชากำแพงวายุ โดยการประสานอินฉลูจอชวดเป็นวิชาที่จะสร้างกระแสลมหมุนห่อหุ้มตัวผู้ใช้คาถาเพื่อใช้ในการป้องกันการโจมตีต่างๆ วิชาอุจิฮะสะท้อนกลับ เป็นวิชาที่จะใช้พัดกุลใบในการรับการโจมตีและจะทำการลบล้างการโจมตีนั้นให้กลายเป็นศูนย์โดยการแปลงจากการที่เข้ามาให้กลายเป็นจักระลมจากนั้นทำการสะท้อนใส่เป้าหมายด้วยลมกระโชกแรง ดาบสุญญากาศ เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะสะบัดดาบสร้างลมสุญญากาศที่สามารถปัดป้องการโจมตีที่เข้ามาได้ วิชาลมกันโชก เป็นวิชาที่จะเป่ากระแสลมกันโชกที่รุนแรงออกมาโจมตีใส่เป้าหมาย คาถาลมกระสุนอากาศ โดยการประสานอินระกาเป็นวิชาที่จะสร้างกระสุนอากาศยิงโจมตีใส่เป้าหมายด้วยความเร็วหลายๆเป้าหมายพร้อมๆกันได้ คาถาลมระบำกระแสอากาศ โดยการประสานอินเถาะและกาชวดมะโลงและกาเป็นวิชาที่ผู้ใช้จะสร้างและควบคุมกระแสลมจากฝ่ามือพัดกระหน่ำใส่เป้าหมาย คาถาลมกระแสวายุ โดยการประสานอิน จอ มะเมีย ละกา เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะเป่าลมออกมาจากปากอย่างรุนแรง สามารถพัดสิ่งต่างๆให้ปลิวไปได้ หรือจะใช้งานในลักษณะพายุหมุนรอบตัว พัดเป้าหมายที่จะเข้ามาโจมตี ให้กระเด็นออกไปก็ได้เช่นกัน คาถาลม ตาข่ายวายุ เป็นวิชาที่จะใช้พัดยักษ์ในการโบกสะบัด สร้างกระแสลมขนาดยักษ์ในรูปแบบของตาข่าย โจมตีกระแทกใส่เป้าหมายอย่างรุนแรง คาถาลม กระสุนอากาศ เป็นวิชาที่ชูคาคุจะเก็บลมไว้ที่ท้อง จากนั้นจะใช้มือทุบไปที่ท้อง ทำให้เกิดลมความดันที่มีลักษณะเป็นทรงกลมออกจากปาก พุ่งใส่เป้าหมายเหมือนกับกระสุน เมื่อโดนเป้าหมายจะระเบิดออก คาถาลม ลมธุลี โดยการประสานอิน มะเมีย วอก และกา เป็นวิชาที่จะพ่นลมออกจากปาก ซึ่งจะมีอนุภาคฝุ่นออกมาด้วย สร้างการโจมตีใส่เป้าหมายด้วยความเร็ว คาถาลม ธงโบกสะบัด เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะกวัดแกว่งธง สร้างกระแสลมโดยรอบ พัดโจมตีใส่เป้าหมาย คาถาลม บุปผาเริงระบำ โดยการประสานอิน ขาน ถอก มะโรง เป็นวิชาที่จะสร้างพายุหมุน โจมตีอัดใส่เป้าหมายอย่างรุนแรง คาถาลม พายุบุปผา โดยการประสานอิน มะเสง กุล เป็นวิชาที่จะสร้างกระแสลม วนล้อมรอบเป้าหมายเอาไว้ คาถาลม พายุตั๊กแตน โดยการประสานอิน ระกา เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะสร้างลมขึ้นมาล้อมรอบตัวเอง ซึ่งสามารถยกตัวผู้ใช้คาถาให้ลอยขึ้นไปในอากาศได้ คาถาลม คลื่นวายุ โดยการประสานอิน มะเสง มะแม่ กุล มะเมีย ระกา เป็นวิชาที่จะสร้างลมที่มีลักษณะเหมือนจันเสี้ยวขนาดเล็กหลายอัน กระแทกใส่เป้าหมายเพื่อสร้างความเสียหาย คาถาลม เกลียววายุ โดยการประสานอิน บอก มะแม่ ระกา เป็นวิชาที่จะสร้างกระแสลมเกลียวขนาดใหญ่ พัดกระแทกใส่เป้าหมายด้วยความรุนแรง จนทำให้เป้าหมายปลิวกระเด็นได้ คาถาลม กระแสวายุยักษ์ โดยการประสานอิน ขาน ฉลู จอ เถาะ มะเสง เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะเป่ากระแสลมออกจากปาก ซึ่งกระแสลมจะพัดกระโชกแรง โหมกระหน่ำใส่เป้าหมาย คาถาลม ตาข่ายวายุยักษ์ เป็นวิชาที่มีลักษณะเหมือนเวอร์ชั่นปกติแต่จะมีขนาดและพลังที่รุนแรงกว่าซึ่งจะใช้พัดยักษ์ในการโบกสะบัดสร้างกระแสลมขนาดยักษ์ในรูปแบบของตาข่ายโจมตีกระแทกใส่เป้าหมายอย่างรุนแรง คาถาลมมหาเคียวสายลม เป็นวิชาที่มีลักษณะเหมือนเวอร์ชั่นปกติแต่จะมีขนาดและพลังที่รุนแรงมากขึ้นสร้างลมกระแทกโจมตีใส่เป้าหมาย คาถาลมมังกรสมุทร เป็นวิชาที่จะใช้พัดยักษ์ในการโบกสะบัดสร้างกระแสลมเป็นพายุทอร์นาโดพัดโจมตีใส่เป้าหมาย คาถาลมกำแพงวายุคลั่ง เป็นวิชาที่จะใช้พัดยักษ์ในการโบกสะบัดสร้างกำแพงลมขึ้นมาเพื่อผลักเป้าหมายออกไป คาถาลมพายุทรายไร้ขีดจำกัด เป็นวิชาที่กาอาระจะสร้างปากจำนวนมากขึ้นมารอบๆตัวขณะอยู่ในร่างสัตว์หางที่ยังไม่สมบูรณ์ซึ่งจะทำการสูดลมจำนวนมากเข้าไปในท้องแล้วทำการเป่าลมออกไปใส่เป้าหมายด้วยความแรงอย่างต่อเนื่องซึ่งจะสร้างความเสียหายทางกายภาพเป็นวงกว้าง คาถาลมกระดาษฟอสฟอรัสสีหม่น เป็นวิชาที่จะสร้างกระดาษขึ้นมาห่อหุ้มเป้าหมายในพื้นที่วงกว้างเพื่อใช้ในการกักขังพร้อมทั้งยังสามารถใช้วิชาโจมตีเป้าหมายที่อยู่ด้านในซึ่งเป้าหมายก็ไม่สามารถรู้ตำแหน่งของผู้ใช้คาถาได้ คาถาลมไต้ฝุ่นปรมิน เป็นวิชาที่จะสร้างลมขึ้นมาพัดพาได้ทุกสภาพอากาศแม้แต่วิชาหมอกก็ตาม คาถาลมพลังตัดทำลาย เป็นวิชาที่จะปล่อยลมกระโชกแรงที่มีพลังทำลายล้างสูงออกมาจากหน้ากากธาตุลมของคาคุสึซึ่งพลังลมจะถูกบีบอัดจนมีความหนาแน่นสูงก็จะปล่อยออกมาสร้างการโจมตีแรงระเบิดเป็นวงกว้างต่อเป้าหมายและพื้นที่โดยรอบ คาถาลมระเบิดทราย โดยการประสานอินมะแม่เป็นวิชาประสานที่กาลาจะทำการบีบอัดทรายสร้างเป็นกระสุนจำนวนมากต่อด้วยชูคาคุจะทำการเป่าลมอย่างรุนแรงออกจากปากทำให้ได้พายุกระสุนทรายโจมตีโหมกระหน่ำใส่เป้าหมาย คาถาลมพายุหมุนทราย โดยการประสานอินระกาวอกุลมะโรงเป็นวิชาที่ผู้ใช้จะสร้างพายุทรายล้อมรอบเป้าหมายเอาไว้คล้ายกับโดมซึ่งเมื่ออนุภาคของทรายปะทะกันจะก่อให้เกิดขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าจะทำให้เป้าหมายที่อยู่ด้านในจะถูกโจมตีด้วยภาพลวงตาไม่มีสิ้นสุด คาถาลมดอกไม้ที่โบยบิน โดยการประสานอิน ระกา ขาน มะเสง มะแม่ เป็นวิชาที่จะโจมตีเป้าหมายด้วยกระแสลมหมุน ซึ่งในกระแสลมหมุนก็จะมีกลีบดอกไม้ปะปนไปด้วย คาถาลม ชาคุโจ เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะทำการหมุนชาคุโจข้างบนหัว ซึ่งสามารถสร้างพายุทอร์นาโดขนาดยักษ์ล้อมรอบตัวเองเอาไว้ และโจมตีใส่เป้าหมายสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง คาถาลม โลวายุ โดยการประสานอินและกา เป็นวิชาที่จะดีดสะท้อนทุกอย่างออกไป เมื่อสัมผัสโดนกับคาถานี้ ซึ่งเป็นคาถาที่ใช้ป้องกันและสะท้อนการโจมตีได้แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คาถาลม บอลพายุหมุน เป็นวิชาที่จะปั้นกระแสลมก่อตัวกันเป็นบอลทรงกลมขนาดเล็ก จากนั้นจะปล่อยโจมตีใส่เป้าหมายอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีพลังสร้างความเสียหายได้ในระดับหนึ่ง คาถาลม บอลเพลิงน้ำมันกามะ เป็นวิชาประสานที่ผู้ใช้จะทำการส่งจักระธาตุลมเข้าไปเพื่อเพิ่มพลังให้กับกามะทัตสึทำให้เกิดกระแสน้ำมันกบที่รุนแรงออกมาโจมตีเป้าหมาย พร้อมทั้งประสานกับคาถาไฟ กระสุนเปลวไฟของกามะคิจิ เพื่อเพิ่มความเสียหายให้กับเป้าหมายที่ถูกโจมตีมากขึ้น คาถาลม ดาบสุญญากาศ เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะทำการสร้างดาบจากการลม โดยการเป่าลมออกจากปาก เพื่อบีบอัดมวลจากการลม และคงสภาพเอาไว้ เพื่อเพิ่มระยะ เพิ่มความคม และเพิ่มพลังโจมตี จนก่อรูปร่างเป็นดาบเพื่อใช้งาน คาถาลม บอลสุญญากาศยักษ์ โดยการประสานอิน ขาน จอ เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะเป่าลมออกจากปาก สร้างลมแรงดันสุญญากาศทรงกลมขนาดใหญ่ โจมตีใส่เป้าหมาย คาถาลม คลื่นสุญญากาศ โดยการประสานอิน ชวด มะเสง มะเมีย มะเสง จอ เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะเป่าลมออกจากปาก สร้างลมแรงดันสุญญากาศกระแทกใส่เป้าหมาย คาถาลม บอลสุญญากาศ เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะเป่าลมออกจากปาก สร้างลมแรงดันสุญญากาศทรงกลมขนาดเล็ก โจมตีใส่เป้าหมายอย่างต่อเนื่อง คาถาลม ลมข้างปกภูผา โดยการประสานอิน มะเสง เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะทำการส่งจักระออกไป สร้างกระแสลมที่ควบคุมจากระยะไกล ในการบังคับกระแสลมให้ทำตามที่ผู้ใช้ต้องการ อย่างการนำมีดให้ลอยมาหาผู้ใช้คาถา คาถาลม หมัดลมกด เป็นวิชาที่จะรวบรวมจักระลมเอาไว้บริเวณมือทั้งสองข้างเพื่อสร้างพายุหมุนขนาดย่อมๆเมื่อทำการโจมตีเป้าหมายจะเกิดขึ้นกระแทกอย่างรุนแรงจนสามารถทำให้เป้าหมายที่ถูกโจมตีปลิวกระเด็นออกไปได้ซึ่งวิชานี้จำลองเทคนิควิชาพัดสังหารและการบีบอัดรูปร่างคล้ายกับกระสุนวงจักร คาถาลมตัดสายลม โดยการประสานอินขานเถาะจอมะแม่มะโลงเป็นวิชาที่ผู้ใช้จะสร้างใบมีดลมออกมาตัดและเฉือนเป้าหมายด้วยความคมที่สูงมาก วิชาคลื่นวายุ เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะทำการสะบัดมือสร้างคลื่นกระแทกใส่เป้าหมาย คาถาลมลมหมุนเทวะ โดยการประสานอินขานมะเสงมะแม่เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะปล่อยลมกระแทกใส่เป้าหมายจนสามารถทำให้พัดกระเด็นได้ คาถาลมเกสาวายุ โดยการประสานอินมะแม่เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะสร้างพายุทอร์นาโดขึ้นมาหลายลูกและเมื่อประสานกับคาถาไฟยิ่งทำให้เกิดพายุเพลิงที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นในการโจมตี คาถาลมดาวกระจายวายุ เป็นวิชาที่ผู้ใช้จะควบคุมดาวกระจายลมและสามารถบังคับโจมตีได้อย่างอิสระและนี่ก็คือวิชาคาถาลมทั้งหมดที่เรารวบรวมมาได้หากตกหล่นวิชาใดไปก็ต้องฝากเพื่อนๆเพิ่มเติมหรือมีข้อมูลที่ผิดพลาดเพื่อนๆก็สามารถเสริมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับส่วนในคลิปถัดไปจะเป็นวิชาหรือว่าคาถาแบบไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับก่อนจะจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe และพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ